ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ห้องนะครับ ยังไม่ค่อยได้ไปวัดเท่าไหร่นะครับ ช่วงนี้ก็ฟ้าฝนตกลงทุกวันนะครับ วันนี้ก็เลยนำวัตถุมงคลที่ผมเก็บสะสมไว้มาให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ ซึ่งเหรียญเหล่านี้นะครับ เป็นเหรียญที่พ่อนะครับเคยเก็บไว้สมัยเป็นหนุ่มนะครับ แล้วเราก็ได้รับเหรียญเหล่านี้ต่อมานะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้ฟันธงนะครับว่าเหรียญเหล่านี้จะเป็นเหรียญแท้นะครับ มีหลายคนเคยบอกนะครับว่าเหรียญนี้ปู่เก็บไว้นานแล้วอย่างนี้ แต่เราก็ไม่สามารถจะรู้ได้นะครับว่าเป็นเหรียญแท้หรือว่าเหรียญปลอมนะครับ ปู่หรือพ่อเก็บมาได้มาก็อาจจะเป็นเหรียญปลอมก็ได้นะครับ วันนี้ก็เลยนำมาให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ ก็เม้นมาบอกผมได้นะครับว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญแท้หรือเปล่านะครับ มีเยอะนะครับ แต่ว่าผมคัดเฉพาะที่ว่าเกจิที่จะมีชื่อเสียงหน่อยนะครับ นอกนั้นก็เป็นเหรียญที่อาจหลายคนอาจจะไม่รู้จักนะครับ เหรียญแรกที่จะให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ นี่ครับ เป็นเหรียญสำเร็จแก้วนะครับ วัดสวนหินผานางคอย ตำบลหนามแท่ง อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดอุบลนะครับ นี่ครับ ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆช่วยกันดูนะครับ ถ้าใครสายนี้นะครับ เป็นสำเร็จแก้วนะครับ เขาบอกว่าวัดสวนหินผานางคอยนะครับ นี่ เป็นลักษณะนี้นะครับ เป็นเหรียญแท้ไหมครับ ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้ครับสายสายอีสานนะครับ วัตถุมงคลเหรียญนี้นะครับ สำเร็จแก้ว วัดสวนหิน ผานางคอย ตำบลหนามแท่ง อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลครับ นี่คือเหรียญแรกนะครับ เหรียญแรกให้เพื่อนๆดูนี่ ด้านด้านข้างจะเป็นอย่างนี้นะครับ ด้านหลังเป็นอย่างนี้ นี่เหรียญแรกนะครับ มาดูเหรียญที่สองนะทุกคนนี่ เหรียญนี้เป็นเหรียญเสือเพ่นหรือเปล่า หรือเหรียญเสือเพ่นปีหนึ่งเจ็ดหลวงพ่อสุด วัดกาหลงนะครับทุกคน แต่เหรียญนี้ผมไม่แน่ใจนะ เหรียญนี้ค่อนข้างบางนะทุกคน เป็นเหรียญย้อนยุคหรือเปล่า แต่ส่องดูเป็นเหรียญเสือเพ่นปีหนึ่งเจ็ดหลวงพ่อสุดวัดกาหลง ผมเข้าไปค้นหาใน ราคา ถ้าเป็นเหรียญแท้นะครับหลักหมื่นนะเหรียญนี้นะ แต่ดูแล้วมันบางนะทุกคนนี่บางมากเลย <laughs> น่าจะมีสิทธิ์เป็นปลอมไม่ปลอมก็ต้องย้อนยุคอ่ะเหมือนทำแบบย้อนยุคอ่ะ แต่แต่ส่องดูเป็นปี หนึ่งเจ็ดอ่ะ สองพันห้าร้อย หนึ่งเจ็ด นี่เพื่อนๆดูนะช่วยกันดูหน่อย แท้หรือว่าย้อนยุค แต่ผมดูแล้วมันเหมือนเหรียญย้อนยุคอ่ะมันบางนี่ บางมากนะ บางแต่ก็คมชัดอยู่ แต่เหรียญค่อนข้างจะบางนะครับ อันนี้เป็นเหรียญเสือเพ่นปีหนึ่งเจ็ดหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับ หรือว่าเขาเรียกเหรียญอะไรแบบนี้ ผมก็ไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่นะ เพื่อนๆช่วยเม้นมาบอกหน่อยนะครับ นี่ นี่ดูใกล้ๆนี่ เป็นยันตะก้อนะของหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนี่ แต่ก็คมชัดอยู่นะแต่เหรียญมันจะบางๆอ่ะ นี่ อาจจะเป็นย้อนยุคนะครับ อาจจะไม่ใช่เหรียญที่ว่าราคาสูงๆผมไปดูราคาแล้วหลักหมื่นหลักหมื่นขึ้นอ่ะ ถ้าแท้นะครับถ้าแท้นี่ เหรียญหลวงพ่อสุดนะครับเหรียญที่สองนะครับ นี่เป็นเกจิยโสธรนะครับ หลวงพ่อสุพัฒน์ อำเภอกุดชุมยโสธรนะครับนี่เหรียญนี้ แต่เหรียญนี้แท้แน่นอนเพราะว่า ถ้าเป็นเกจิที่ไม่มีชื่อเสียงมากก็จะไม่ค่อยมีคนทำปลอมเท่าไหร่คมชัดเลยนะครับคมชัด เหรียญนี้ เหรียญนี้คิดว่าแท้นะครับ เป็นหลวงพ่อสุพัฒน์อำเภอกุดชุมจังหวัดยโสนะครับนี่ คมชัด นี่ครับเหรียญที่สี่นะครับ เหรียญที่สี่คือหลวงปู่ครูบาอินตา วัดหัวไซ อำเภอเมืองลำพูนนะครับ นี่เป็นสายเหนือแต่ห่วงไม่มีนะทุกคนจริงๆแล้วมันต้องมีห่วงหรือว่ามันเป็นอย่างนี้นี่เหมือนหลุดออกไปเหมือนหักออกไป คิดว่าเหรียญนี้น่าจะแท้นะครูบาอินตา วัดห้วยไทรอำเภอเมือง ลำพูนนะครับทุกคน นี่ นี่ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้ แต่ห่วงข้างบนนั้นหลุดไปไม่มี เป็นเหมือนเหมือนรูอะไม่มีเลยครับ ถ้าเหรียญใน ปกติผมว่าน่าจะมีนะนี่ คือมาอย่างนี้เลยนะครับ หลวงปู่ครูบาอินตา วัดห้วยไทรอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนใครใครรู้จักเกจิสายเหนือก็น่าจะรู้นะนี่ ส่วนเหรียญนี้นะครับเหรียญนี้ผมก็ว่าแท้นะ เป็นเหรียญยืนหลวงพ่ออุตตมะ วัดวังวิเวการามนะครับจังหวัดกาญจนบุรีนะครับนี่ เหรียญนี้ก็สวยนะครับเป็นเหรียญยืนนะครับด้านหลังนี่นี่นี่ด้านหลัง แต่เหรียญนี้ผมว่าแท้นะครับน่าจะแท้ นี่ ลักษณะนะครับ หลวงพ่ออุตตมะนะครับ หลวงพ่ออุตตมะ เหรียญต่อมานะครับ เป็นเหรียญ พระเมธีวัดเจริญ สมุทรสงครามเหรียญนี้แท้ครับ ที่วัดเจริญ ว่าเหรียญนี้แท้แน่นอนครับ เพราะว่าไม่ใช่เกจิไม่ใช่เกจิดังเท่าไหร่นะครับ ไม่น่าจะมีคนทำปลอมนะครับเป็นเหรียญเหมือนเหรียญพัดยศ สมุทรสงครามนะครับ วัดเจริญวัดเจริญ เหรียญต่อมานะครับนี่เหรียญต่อมา เหรียญนี้เป็นเหรียญ หลวงปู่เผือกนะครับ วัดอะไรนะวัดกิ่งแก้วใช่ไหม หลวงปู่เผือก แต่เหรียญนี้เหรียญแท้ครับแต่เป็นเหรียญใหม่นะครับเหรียญนี้ผม ได้มาเองนะครับ หลวงปู่เผือก แต่เป็นของวัดคลอง ชวดลากข้าว เหรียญนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ อันนี้อันนี้ทางวัดมอบให้ผม อันนี้จำได้อยู่ เป็นเหรียญหลวงปู่เผือกนะครับ หลวงปู่เผือกแต่ทางวัด คลองชวดลากข้าวสร้างนะครับ นี่เหรียญสวยนะครับหลวงปู่เผือก หลวงปู่เผือกเหรียญนี้รู้อยู่ แล้วต่อมานะครับทุกคน นี่ เคยเห็นไหมทุกคนเป็นเหรียญของวัดปริวาสนะครับ วัดปริวาสหลวงพ่อสมชาย ซึ่งไม่ค่อยเห็น วัดปริวาสสร้างนะครับเหรียญนี้จะเป็นเหรียญที่ ช่วงจตุคามดังๆ <laughs> ช่วงจตุคามดังๆ วัดปริวาสเลยสร้างนะครับเป็นเหรียญเป็นเหรียญเสือนี่ แล้วด้านหลังจะเป็นองค์พ่อหลวงพ่อจตุคามรามเทพครับ เหรียญนี้ก็ สร้างตอน จตุคามดังๆครับนี่ กระแส จตุคามดังตอนนั้นทางวัดก็เลยสร้างครับนี่ เหรียญนี้ก็แท้นะครับเหรียญนี้แท้ เหรียญนี้แท้นะครับวัดปริวาสนะครับ นี่ทุกคน เหรียญนี้น่าสนใจนะครับแต่ว่าผมไม่แน่ใจนะครับว่า แท้ไม่แท้นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่แพ้ว รุ่นเหนือดวง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ วัดลางหมันกำแพงแสน นี่ เพื่อนช่วยดูหน่อยนะกล้องโฟกัสหรือเปล่า เป็นเหรียญเหรียญเสมา เหนือดวงนะสองห้าห้าสี่นี่ แต่ดูไม่ค่อยคมชัดนะครับ หรือว่ามันเป็นลักษณะนี้เอง อันนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าแท้หรือเปล่าแต่เป็นลักษณะนี้ เป็นเป็นเหรียญหลวงปู่แพ้วอะครับ หลวงปู่แพ้วนี่เป็นเกจิดังเหมือนกันนะครับ ปัจจุบันนี้วัตถุมงคลที่วัดลางหมันราคาสูงมากนะครับ แต่รุ่นนี้ผมไม่รู้ไม่แน่ใจนะครับว่าคนเล่นหาหรือเปล่านะแต่เป็น แต่ส่องดูแล้วเป็นหลวงปู่แพ้วนะครับ ซึ่งเหรียญต่างๆนี่ผมเพิ่งมาส่องดูนะเพื่อนๆเก็บมานานน่ะเก็บมานานพ่อให้มาอะไรอย่างนี้ แต่ไม่ได้ดูว่าเป็นเหรียญอะไรวันนี้เลยมาส่องเลยเอามาถ่ายเพื่อนๆดูเพิ่งรู้เหมือนกันว่าเป็นหลวงปู่แพ้ว แต่ไม่แน่ใจนะครับว่าแท้ไม่แท้นะครับแต่เป็นหลวงปู่แพ้วปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นะครับสำหรับใครที่ ดูเป็นเม้นมาบอกเลยนะครับเน้นเม้นมาบอกนะครับ นี่ขอบเป็นอย่างนี้ไม่หนามาก แต่เป็นหลวงปู่แพ้ววัดลางมันนะครับ ปีสองห้าห้าสี่ กล้องไม่ค่อยโฟกัสเลย ต่อมานะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณ วัดบ้านไร่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี่ ด้านหลังเป็นอย่างนี้ทุกคน อันนี้ก็ไม่รู้ว่าแท้หรือไม่แท้นะ แต่ตอนนั้นหลวงพ่อคูณก็ออกเหรียญเยอะนะครับ แต่คมชัดมากนะ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี่ ใครดูเป็นก็เม้นมาบอกเลยนะครับ ด้านหลังเป็นอย่างนี้ แต่ก็เป็นเหรียญสวยนะครับ ต่อมานะครับนี่ นี้เป็นเหรียญพุทธมณฑลปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับ เหรียญนี้ก็น่าจะแท้นะ นี่ เหรียญนี้น่าจะแท้ เพราะว่าก็ไม่ใช่ว่าเหรียญจะดังมากจนคนมีมาทำเหรียญปลอมนะครับ ผมว่าน่าจะแท้ เป็นพุทธมณฑลสร้างนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก เหรียญไอ้ล็อกเก็ตครับล็อกเก็ตล็อกเก็ตนี่หลวงปู่แสงครับหลวงปู่แสง อันนี้แท้นะครับ เพราะว่าหลานเป็นคนได้มาจากหลวงปู่ แต่ตอนนี้หลวงปู่มรณภาพแล้วนะครับ หลวงปู่แสงครับยโสธรนะครับ นี้เป็นล็อกเก็ตแท้แน่นอนอันนี้ ด้านหลังเป็นจีวร แล้วก็มีตะกรุดหรือเปล่าเนี่ยเขาเรียก นี่เป็นอย่างนี้ครับ อันนี้เหรียญสมเด็จโตอันนี้ก็แท้ครับ วัดใหม่อมตรสนี่เหรียญนี้วัดใหม่อมตรสอันนี้ผมเช่ามาเอง <laughs> อันนี้อันนี้เหรียญเช่ามาเองครับ และสุดท้ายนะครับทุกคน อันนี้อันนี้แท้แน่นอน อันนี้เป็นรูปประคำหลวงพ่ออุตตมะครับ อันนี้มีมีอยู่หลายเส้นตอนนั้นเพื่อนขอไป <laughs> เก็บไว้เส้นหนึ่งครับนี่รูปประคำหลวงพ่ออุตตมะ อันนี้แท้ครับ สรุปนะครับเพื่อนๆที่ผมไม่แน่ใจนี่ นี่แหละ ไม่ค่อยแน่ใจ เหรียญเสือเพ่นหรือเปล่าเขาเรียกปีหนึ่งเจ็ดหลวงพ่อสุด เป็นเหรียญที่บางน่าจะเป็นย้อนยุคครับ นี่ก็คือวัตถุมงคลนะครับ ที่ผมมีอยู่นะครับ ไม่ใช่ทั้งหมดหรอกครับ คัดเหรียญที่ว่า พอจะรู้มาให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ นี่อย่างหลวงปู่แพ้วอย่างนี้ เม้นมาบอกด้วยนะครับ เม้นมาบอกด้วยนะครับ ว่าเหรียญที่ผมนำมาให้เพื่อนๆได้ชมนี้ แท้กี่เหรียญครับ วันนี้ขอบคุณมากๆครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ